โอเคต้องขอกราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NR Channel กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนเราวันนี้เราอยู่ที่เว็บ VIP Store Shop นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแจก โค้ดฟรีกันนั่นเองนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดกันเลยนะครับ โอเคนะผมให้ทุกคนกรอกรหัสโค้ดตามผมได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เป็นรหัสโค้ดนี้เลยนะครับผมก็เป็น VIP RKTG7 นะครับทุกคนก็กดตรวจสอบได้เลยนะผมก็สำหรับวันนี้ผมกดใช้โค้ดไปแล้วนั่นเองนะครับทุกคน อย่าลืมอัดคลิปนะครับทุกคน ก็เข้าไปดูในบัญชีเดี๋ยวผมก็เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่บริการกันบ้างนะสำหรับ บริการนะครับทุกคนก็ เป็น ID นะครับทุกคนก็ใครที่สนใจดีผมก็เลือกซื้อเลือกจัดกันดูได้นั่นเองนะครับผมก็ สำหรับ ID เราราคาไม่เท่ากันนั่นเองนะครับผมก็อย่างอันนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจดีไหนก็ลองไปซื้อไปจัดกันดูได้นะผมก็ดูราคาดีๆนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันที่ เกมสุ่มเพชรนะผมว่าสุ่มครั้งละ39เครดิตนะผมได้สูงสุด690เลยนะครับทุกคนก็สุ่มครั้งละ39นะครับทุกคน ใครที่เป็นสายสุ่มเพชรก็ลองซื้อลองจัดกันดูได้นะครับทุกคน เดี๋ยวดูกันที่เติมเงินนะครับผมก็สำหรับเติมเงินผมสามารถเติมได้ทางช่องทางนี้เลย ก็เอาลิงก์มาวางนะครับทุกคนแล้วก็กดตรวจสอบการทำรายการนั่นเองนะครับทุกคน ก็สำหรับคนที่เติมไม่เป็นนะผมสามารถดูคลิปวิดีโอ สอนเติมเงินทางด้านล่างได้เลยนะครับทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมได้นั่นเองนะครับทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ